สวัสดีค่ะ你好我叫杨芳老师สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเป็นการ Brain gym ในเรื่องของตัวเลขภาษาจีนค่ะ เดี๋ยวเราซื้อจะทำท่าเป็นสัญลักษณ์ของสัญลักษณ์มือนะคะ โดยการใช้นิ้ว แล้วก็เดี๋ยวเราซื้อจะมีเพลงประกอบด้วยอ่ะลองทำตามกันนะคะ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 อ่ะเราซื้อจะอธิบายให้ฟังนะคะ 一 แปลว่าหนึ่ง 二 แปลว่าสอง 三 แปลว่าสาม 四 แปลว่าสี่ 五 แปลว่าห้า 六 แปลว่าหก 七 ทำมืออย่างนี้นะ 七 แปลว่าเจ็ด 八 แปลว่าแปด 九 งอลงมา 九 แปลว่าเก้า 十 กำมืออย่างนี้ แปลว่าสิบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงช้าๆก่อนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองร้องตามนะคะ เด็กๆ พี่อสองหรือพี่อสามที่เคยที่เคยฝึกทำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกทบทวนกันก่อนเนาะ อ่ะ น้องอหนึ่งที่เพิ่งเริ่มเข้ามาใหม่ เริ่มค่อยๆช้าๆนะคะ ทำตามเราซื้อนะคะ 一二三四一二三四五六七五六七一二三四五六七一二三四五六七八九十八九十อ่ะอีกเปลี่ยนอีกรอบนะคะ อีกหนึ่งรอบนะอ่ะ一二三四一二三四五六七五六七一二三四五六七一二三四五六七八九十八九十เอาละค่ะเด็กอย่าลืมเวลาว่าง Brain gym กันด้วยนะคะ一二三四一二三四五六七五六七一二三四五六七一二三四五六七八九十八九十นะคะเราซื้อฝากไว้ให้เด็กๆด้วยเนาะเอาละโอเค ฉะนั้นวันนี้เราพบกันเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เราเจอกันในสัปดาห์หน้าใหม่นะคะ 再见。